1 วันกับมะนาวที่เชียงราย ตอนเช้าไปกินบะหมี่เสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อด้วยกาแฟ
ศิลปะเสื้อยืด 1 2 1 2 2 อร่อยมาก ราคาถูกมากเวอร์ด้วยนะคะร้านนี้แนะนำ บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้อยู่ที่ร้านกู๊ดเจียงไฮ้ ดูดิเขาทำดีมาก บรรยากาศดูดิ ท้องฟ้าก็สวย ร้านก็สวย แล้ว สิง อันนี้งานอะไรนะ
FARM FESTIVAL
FARM FESTIVAL แล้วดูแดดดิ บอลลูน
น่าสนใจไปเล่นไหม ใช่ค่ะถ้าจะฆ่าทำไม คุณ
เจ้าของ โทรไปเบอร์ใน Google มันขึ้นเจ้าของเลย500มันถูกที่ไหน ของไอ้ดุยตัวไหน1,700อีก
รับบทสาวเชียร์เบียร์แล้ว
แสนหูโรงแรมแสนมันเต็ม
เอาในกดของคนมันครบคน
ไป คิดถึงจังเลยเชียงรายมีใครอกหักมาไร่สิงไหมฮะวันนี้ฮะ เราจะดูแลตัวเองครับพร้อมมาไปกันเลยนะ สำหรับทุกคนที่ในช่วงเทศกาลแบบนี้ ที่ใจยังมีแผลอยู่เลยเพลงนี้เราให้เธอนะ Come on. เพราะทุกครั้งที่เรามองตา ยังทำให้ใจของเธอบอกรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม
เพราะฉะนั้นก็ เพลงนี้ขอเป็นตัวแทนของคนที่
น่ารักมากเลยอเล็ก
บอกว่าเธอเสียใจ คนที่เสียใจนั้นไม่
ที่เธออยู่
โอเคไปจอดนอก
ที่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าในวันนั้น ฉันขอเธอไว้
เสียงไว้สุดอะชูมือขึ้นมาถ้าคุณมีความสุขแล้วเรา one two three step one two three step one two three go. Hey hey
Party people.
ฉันนั้นยิ้มลำพังว่า สดชื่นกับทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทั้งทาง
หยุดชีวิต กับคนนี้
ความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว